ช่วยแนะนำวิธีถ่ายรถยนต์ได้ไหมครับ ได้เลยครับ ก็เล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าผมมองรถยนต์เป็นเหมือนคนคนหนึ่ง เวลาที่เราจะถ่ายคนคนหนึ่งเราต้องถ่ายอะไรบ้างครับ เราต้องถ่ายมุมเต็มตัว แล้วก็ค่อยๆมุมครึ่งตัว แล้วก็ค่อยๆเจาะรายละเอียดนะครับ เดินเข้าไปหาตัวรถนะครับ แล้วก็ถ่ายในมุม พอแค่เราเดินเข้าไปนะครับ ตัวมุมกล้องก็จะเปลี่ยนไปแล้วครับ ก็จะได้มุมอีกมุมนึงนะครับ เข้าไปจนกระทั่งเราเข้าไปนั่งในรถยนต์ เพื่อให้ได้ความรู้สึกว่าถ้าเรานั่งแล้วเรามองซ้ายมองขวาเราเห็นอะไรเราก็ถ่ายอันนั้น แล้วก็เอาสิ่งเหล่านี้มาตัดต่อให้สวยงามแบบนี้ครับ ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายทำนะครับ มีปัญหามีคำถามก็สอบถามมาได้ในทุกๆช่องทางพิมพ์ค้นหาคำว่าอาจารย์เปียกก็จะเจอผมแฝงตัวซ่อนตัวอยู่ในทุกๆแพลตฟอร์มครับ